ด้วยรักและศรัทธา มุ่งมานะและอดทน ศิษย์รักของครูทุกคน ต่างฝึกฝนมองกว้างคิดไกลใฝ่ดี รับผิดชอบหน้าที่ เป็นคนดีทั้งกายและใจ
โสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ ภูมิความรู้และความภูมิใจ พัฒนาเด็กพิการไทย ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ครูจ๋านะคะ หรือคุณครูอารยาชัยวงศ์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาร้องเพลงนักเรียนชูมือขึ้นมา นักเรียนร้องไปพร้อมกันและทำท่าไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ชูมือขึ้นมา10 นิ้วอย่างนี้ ล้าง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 มือป้องกันโควิด ล้างมือให้สะอาดปลอดภัยหน้ากากอนามัยก็ต้องมีเดินทางไกลๆก็ใส่ไปอย่าไว้วางใจโควิด นักเรียนคะ ก่อนจะไปไหนให้สวมหน้ากากอนามัยหรือก่อนจะหยิบทานอะไรเข้าปากให้นักเรียนล้างมือทุกครั้งก่อนนะคะและในวันนี้นะคะครูจ๋าก็จะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนนับไม่เกิน200ค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเรียนกันเลยนักเรียนดูภาพบนกระดานมีเด็กผู้ชายอยู่2คนกำลังขนท่อนไม้ขึ้นรถกระบะของเขา โดยท่อนไม้ จะแบ่งเป็นมัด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 1มัดจะเป็น1สิบนะคะ1มัดเท่ากับ1สิบนักเรียนมาช่วยคุณครู แล้วก็น้องซันกับน้องไบร์ทนับไม้ขึ้นรถกระบะกันนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะ จำไว้นะ1มัดเท่ากับ1สิบ พร้อมแล้วเริ่มกันเลย1 สิบ 2 สิบ 3 สิบ 4 สิบ 5 50 60 70 80 90 10 10 10 10 เป็น100นะคะนักเรียน10 10เป็น100นักเรียนมาดูตัวเลขแสดงจำนวน100กันนะคะ เลขอาราบิก100เลขไทย100และตัวหนังสือแสดงจำนวน100นะคะ นักเรียนจำไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นแผ่นตารางแสดงจำนวนนะคะ1แผ่นจะเป็น1สิบ นักเรียนมาช่วยคุณครูนับสิคะว่าบนกระดานคุณครูมีแผ่นตารางแสดงจำนวนทั้งหมดกี่สิบเอา1 สิบ 2 สิบ 3 สิบ 4 สิบ 5 สิบ 6 สิบ 7 สิบ 8 สิบ 9 สิบ แล้วก็10 10 10 10เป็นเท่าไหร่คะ10 10เป็น100นะคะและนี่คือแผ่นตารางแสดงจำนวน100นะคะนักเรียน แล้วถ้า100แล้วถ้า100กับ10ล่ะคะ100กับ10จะเป็น110 100กับ20 100กับ20จะเป็น120นะคะ120และ100กับ30จะเป็น130เก่งมากต่อไป100กับ40 40 100กับ40จะเป็นเท่าไหร่คะ100กับ40จะเป็น140และ100กับ50 50 100กับ50จะเป็น100กับ50จะเป็น150นะคะ100กับ60ล่ะ6นี่6 60 100กับ60จะเป็น160 100กับ70จะเป็น170 100กับ80 80จะเป็น180 100กับ90ล่ะคะ100กับ90จะเป็น190เก่งมากๆแล้ว100กับ100ล่ะคะ100กับ100เป็น200นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูจ๋าก็มีแบบฝึกหัดให้เรียนฝึกทำข้อที่1เรามาช่วยกันคิดสิคะว่า แผ่นตารางแสดงจำนวนที่อยู่บนกระดานนั้น แสดงจำนวนเท่าไหร่ เอาติ๊กตอกติ๊กตอก ใครตอบ140เก่งมากเอาต่อไปข้อที่2เรามาช่วยกันคิดนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ได้คำตอบหรือยังได้คำตอบแล้วเก็บไว้ในใจก่อนนะคะเดี๋ยวครูจ๋าจะเฉลยแล้วนะ ได้ยังคะได้ยัง ได้ยัง ข้อที่2ตอบ106นะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่3ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ได้หรือยังคะ ใครได้คำตอบแล้วบ้างเอ่ยเก็บไว้ในใจก่อนนะ เดี๋ยวครูจ๋าจะเฉลยแล้วนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ได้ยังได้ยัง ข้อที่3ตอบ125นะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับครูจ๋าได้ใหม่ใน คลิปถัดไปนะคะว่าจะมาสอนอะไรนั้น ถ้าเรียนอยากทราบให้เรียนกดติดตามนะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube ของครูจ๋านะคะแล้วเราจะได้เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ ภูมิความรู้และความภูมิใจ พัฒนาเด็กพิการไทย ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม โสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ ภูมิความรู้และความภูมิใจ พัฒนา เด็กพิการไทย ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม พัฒนาเด็กพิการไทย ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม
ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำพาอาชีพโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิ